วันนี้ค่ะ มิ้นอยู่กับ TOYOTA HARRIER นะคะ ซึ่งมาใหม่ล่าสุด คันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาได้ดีมากๆเนาะคือสภาพคันนี้เปิดมาคือแบบ โอ้โห ใหม่จริงๆนะคะ กับนี่เลย TOYOTA HARRIER ค่ะ คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี 2009 นะคะ ก็ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ TOYOTA HARRIER 2.4 240G นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ DOHC รหัสเครื่องยนต์เป็น 2AZ-FE นะคะ ให้กำลังสูงสุดที่ 160 แรงม้า หน้าตาโดยรวมๆ คล้ายๆ Lexus เลย เอาจริงๆก็คือเหมือนเลยอะเหมือน Lexus คันเดิมที่เราขายไป แต่ว่าเปลี่ยนติดใหม่ว่าเป็น Harrier นะคะเนาะ คันนี้ให้ดูล้อนิดนึงนะ ล้อตรงนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่ 225/65 R17 นะคะเนาะ นี่เป็นล้อเดิมเลย ดูดิ ไม่มีรอยขูดเลยนะ เอาจริงๆ ถ้าเป็นตัวมิ้นเนี่ยไม่เหลือแล้ว <laughs> แต่ตรงนี้ค่ะเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากจริงๆ ด้านหน้านะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าอยู่ 1 2 3 4 จุดนะคะเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ขอดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังมีเซ็นเซอร์อยู่กี่จุดเอ่ยคะขอดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะเนาะ แล้วก็ติดด้านบนว่า Harrier นะคะ และ 2.4G ขออนุญาตเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บเขาเรียกว่าเก็บสัมภาระนะ โอ้โห คันนี้ค่ะ โอ้โห กว้างขวางนะคะ พับเบาะได้แบบ 60-40 ขออนุญาตพับเบาะให้ทุกคนชมนิดนึงอยู่ด้านหลังก่อนนะตากล้องเนาะ พับแบบนี้นะคะ ดึงนะคะปุ๊บเนาะตรงนี้ ซึ่งที่ด้านหลังนะคะเขาก็จะมีตัวเนี้ยเอาไว้เสียบกับไอตัวนี้ด้วยกันนะคะ กันของกระเด้งนะคะ แล้วก็คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะก็คือไอ้ตรงกลางเนี่ยค่ะ นี่มันจะพับแบบ 60-40 หรือว่าดึงขึ้นหน่อยก็ได้ชึบนี่มันดึงได้นะคะ แบบพับแบบ 3 ตอนอะ3 ตอน 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ แล้วก็คันนี้มี panoramic sunroof ด้วยนะคะ เป็นรถปี 2009 ที่ดูไฮโซมากๆ คือมีไอตัวช่องตรงกลางที่เป็นเอาไว้แบบชมนกชมไม้ชมวิวนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันว่าเปิดได้ไหมนะคะอันนี้พาเบาะขึ้นหน่อยเห็นไหมนี่ไง นี่นะคะ นี่เอนเบาะได้อีกนิดนึง นะ อันนี้เปรียบเทียบนะคะให้ดูนิดนึงตากล้องมาดูซิการเอนเบาะนะคะเขาสามารถเอนเบาะได้อีกนิดนึงค่ะเนาะ ใช้ได้เลยแต่เขาอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองนั่งให้ดูว่า legroom มันขนาดไหนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ดึงนี้ขึ้นก่อนปึ๊บ
เบาะนั่งอะไรนี่เอ็ก
โอ้โห เบาะนั่งตรงกลางนะคะ มีที่วางแขนด้วยแล้วก็วางแก้วได้อีก2ใบค่ะ สมมุติว่าอยากกินชามุกในรถก็สามารถซื้อแล้วก็ใส่มาได้เลยอ่ะขออนุญาตนั่งนะคะอึ๊บชึบนี่ค่ะ ก็ legroom นะคะ ให้สังเกตขาพื้นที่ขาคือแบบเฮ้ย กว้างจริงๆนะคะ นั่งสบายมากเลย สมมติว่าไปต่างจังหวัดกับครอบครัวนะคะ มีแอร์ตรงกลางด้วยนะคะสำหรับคนนั่งด้านหลังและกระจกด้านหลังนะคะเนาะมีที่แบบทิ้งของเล็กๆน้อยๆได้อยู่กับเป็นกระจกออโต้นะคะ กระจกจะเป็นออโต้ทุกบานนะคะอุ๊ยสภาพโดยรวมเบาะเนี่ยคือเจ้าของเดิมบำรุงรักษาดีมากๆเลยแล้วก็เบาะนะคะเห็นปะ สามารถเลื่อนได้นะคะ ว้าว เอนสูงสุดขนาดนี้เลยนั่งหลับสบายค่ะเนาะด้วยความที่ว่าพื้นฐานนะคะ ช่วงล่างคันนี้เป็นพื้นฐาน SUV เนาะก็จะนั่งได้นิ่มกว่านะคะเนาะ ขออนุญาตไปดูนะคะ ข้างหลังนี้อีกทีหนึ่งมาดูข้างหลังนี้อีกทีหนึ่งนะคะ หลายคนสงสัยว่าไอ้ฝาเนี้ยเอาไว้ทำอะไรนะคะ เขาสามารถเปิดค่ะ เก็บของด้านหลังนะคะ ใส่รองเท้าเนาะ ประมาณ 4-5 คู่ได้อยู่นะ เรียงๆยาวๆนะคะเนาะ เก็บของได้นะคะเนาะแล้วก็ตรงกลางตรงนี้เอาทำอะไร นี่ค่ะ เป็นชุดเปลี่ยนยางนะคะเนาะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระกันเด้ง โอ้โห ใช้งานได้ดีอ่ะคันนี้ นะ คือแบบไม่มีรอยฉีกขาดเลยเจ้าของดูแลรักษาดีจริงๆนะรถเชียงใหม่แต๊ๆเจ้านะคะเนาะคันนี้ โอ้โห ได้นะมีไฟอีก2จุดอ่ะไปดูในส่วนของ ผู้โดยสารไปแล้วเนาะไปดูในส่วนของคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะเนาะเอ๊ะหรือว่าอยากดูเครื่องยนต์ก่อนดี <laughs> ดูคนขับก่อนดีกว่าเราจะพาดูเครื่องยนต์นะคะในส่วนของคนขับค่ะเบาะนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะเนาะ เนาะแล้วก็นี้ค่ะ ปรับกระจกนะคะอยู่ทางด้านนี้นะคะเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีหน้าจอตรงนี้เอาไว้วัดระยะเวลาเราถอยด้วยนะคะ กระจกทุกบานเอาดีๆสังเกตดีๆ จะเหมือนกับ Toyota Camry เลยนะคะเนาะ เหมือน Toyota Camry นะคะข้างในอ่ะเอาจริงๆก็เหมือน Toyota Camry เลยนะเนาะอยากจะเลื่อนเบาะนิดนึงค่ะเขาเลื่อนเบาะนิดนึงนะคะ แอร์แบ็กนะคะแอร์แบ็กที่คนขับกับคนนั่งข้างนะคะ มีอยู่1ใบ2ใบ2ใบที่เราเห็นอยู่นะตรงนี้เป็น SRS Airbag นะคะเนาะ แล้วก็จอค่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องเข้ามาในด้านในนิดนึงดีกว่า แล้วมาดูออปชันภายในรถกันก่อนที่จะไปสู่ในของตัวเครื่องด้านหน้า เข้ามาส่วนของด้านในนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำมีความสุขมากกับการเปิดแอร์ <laughs> เนาะตัวนี้นะคะแอร์นะคะ แยก2ฝั่งซ้ายขวาค่ะ แล้วก็ตัวส่วนของอุณหภูมินะคะเนาะเห็นไหมอุณหภูมิตรงนี้เราสามารถแยกได้กดแยกอุณหภูมิได้นะคะ หรือว่าถ้าเรากด sync นะคะนี่อุณหภูมิ2ฝั่งจะเท่ากันเนาะ นี่เป็นส่วนของอุณหภูมินะคะ แล้วก็หน้าจอค่ะตรงนี้คือเจ้าของเดิมเขาไม่ได้เปลี่ยนหน้าจอมาให้แล้วนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ4จังหวะนะคะเนาะก็เป็นเกียร์ธรรมดา4จังหวะเนาะด้านล่างนะคะ เจ้าของดูแลรักษาดีจริงๆดูสินะคะเปิด คือดีนะ ดีมากนะคะ มีช่องเก็บของนะคะ เก็บได้ค่อนข้างเยอะ แล้วเวลาจะปิดทำยังไงเลยน้องมีนกด close นะคะนี่กดปิดอย่างนี้เนาะตรงนี้ปิด คันนี้เจ้าของดูแลรักษาดีมากๆนะคะอ่ะด้านขวามือนะคะ นี่ขวาถูกไหมขวาถูกแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมี สวิตช์ไฟค่ะ ซึ่งปรับแบบออโต้ได้นะคะนี่ ถ้าเราเปิดไฟออโต้นะคะ เวลาที่เราขับรถลงอุโมงค์นะคะ เขาก็จะออกเองนะคะเนาะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของเราค่ะ เป็นที่ด้ามปัดน้ำฝนนะคะ ปัดน้ำฝนจะแบ่งเป็นส่วนหน้ากับส่วนหลังนะคะ ถ้าเป็นส่วนหลังหมุนเอานะคะเนาะ ถ้าเป็นส่วนหน้าดันขึ้นดันลงนะคะเนาะ นี่แบบนี้ พวงมาลัยราคาน้องมิ้นพวงมาลัยปรับตรงไหน อันนี้นะคะ พวงมาลัยจะไม่ได้ปรับไฟฟ้าเนาะ จะใช้มือปรับดึงตรงนี้ ชึบ เห็นไหม นี่ดันขึ้นดันลงได้นะคะเนาะ แล้วคันนี้หลายคนถามน้องมิ้นว่าเบรกมืออยู่ตรงไหนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขยับรถไปให้ดูแสงนิดนึง ให้โดนแสงนิดนึงแล้วจะได้เห็นอันหน้านะคะ เริ่มเห็นละเห็นละเห็นปะ เบรกมือนะคะ จะอยู่ที่เท้าของเรานี่เหยียบ นะคะ เท้าซ้ายค่ะ ถูกไหมวะ นี่ซ้ายนี่ขวาถูก เท้าซ้ายเหยียบเข้าไปนะคะ เพื่อใส่เบรกมือจะมีไฟติดตรงหน้าจอเป็นสีแดงแบบนี้นะ แต่ถ้าเราจะปลดเบรกมือเหยียบอีกครั้งค่ะ ให้ลึกๆแล้วปล่อย เห็นไหม เบรกมือก็จะหายไป คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรนะคะ ถูกไหมถูกแล้วนะคะ 140,000 แล้วก็คันนี้นะคะเป็นรถที่จดทะเบียนเมื่อปี 2552 หรือว่า 2009 เนาะ ก็โอ้โหหลายปีแล้วนะ แต่วิ่งได้ขนาดนี้นะเฉลี่ยนะวิ่งน้อยมากนะคะ เอาจริงๆ ปีนี้มันปีอะไรอะ ปี 65 เนาะ
แล้ว65
17 ปี ใช่ไหม 52 ใช่ไหม 10 กว่าปีอะ10 กว่าปีไม่แค่นี้นี่ก็ถือว่าหารเฉลี่ยเป็นปีนี่คือน้อยมากนะคะ วิ่งปีละหลักหมื่นกิโลนะคะเนาะสำหรับตัวนี้คือโหแบบเจ้าของเดิมรักษาดีมากจริงๆนะอ๋อยังไม่พอคันนี้นะคะ ตอนออกมาใหม่ๆนั้น 3 ล้านกว่าเขาให้มานี่เลย Panoramic Sunroof ค่ะ เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเนาะในปี 52 ก็ถือว่าอันเนี้ยเด็ดสุดแล้วนะ Panoramic Sunroof นี่เปิดได้เป็น 3 ตอนนะคะนี่ ว้าวมากแม่ เอาจริงๆ ในยุคปี 2552 ที่ฉันอยู่มัธยมเนี่ยนะคะ มันทำได้ขนาดนี้ คือถ้าจริงๆ คือถ้าพ่อเอารถอย่างนี้ไปรับที่โรงเรียนนะขิงเพื่อนอะบอกเลยจะแบบว่าสะพายกระเป๋ามาแล้วฉันไปแล้วนะเธออย่างเงี้ยเรียกเพื่อนแล้วก็มาดูอย่างเงี้ยแล้วก็ฉันจะเอาหัวออกไปนะคะ ซึ่งอันนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ โหยปังนะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่ง ชุดรางเลื่อนนี้นะคะ นอกจากจะปิดตรงนี้เรายังสามารถดึงนะคะ ตรงที่มันเป็นผ้าตรงด้านหลังนี้นะคะ ดึงมาซึ่ง ปิดแน่นมาก ค่อนข้างที่จะหนานะคะ กันแดดได้ค่อนข้างดีแล้วนี่เห็นไหมเปิดได้ 3 ตอนตึ๊บตึ๊บตึ๊บแบบนี้นะคะ โอ้โห คันนี้นี่คือปังจริงๆ คืออุปกรณ์การดูแลรักษาแล้วก็เพดานเจ้าของเดิมนี่ต้องใช้ยังไงก่อนนะคะ ไม่มีเสียเลยค่ะ ว้าว นางฟ้าชัดๆนะคะ ดูดิ ไม่เปื้อนนะคะ ไม่มีรอยเจิมรอยจิ้มใด ๆนะคะ นี่เจ้าของเดิมนี่เขาต้องดูแลรักษายังไงหรอ รถอายุขนาดนี้ได้ขนาดนี้นะ ดูสิ ทั้งๆที่เป็นสีเทาอ่อนนะคะ ยังเก็บรักษาสภาพคงเดิมได้อย่างดี คันนี้อย่างที่บอกเจ้าของเป็นคนเชียงใหม่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเงินนะ ก็เลยดูแลรักษาเขาค่อนข้างดีนะคะ ช่องแอร์ล่ะคะ เสียไหมเฮ้ยไม่เสียว่ะ นิดหน่อย เรื่องธรรมดาปกติอะ นิดเดียวนะคะ ไม่ได้ส่งผลกับการใช้งานการขับขี่นะ เนาะตรงนี้แอร์เปิดปิดได้ปกตินะคะ พับกระจกล่ะ สวิชพับกระจกพับได้นะคะ ได้อยู่ หลายคนสงสัยอีก เอ๊ะจอเล็กๆนี่เอาไว้ทำอะไรเอ่ย น้องมิ้น เดี๋ยวน้องมิ้นจะใส่เกียร์ถอยให้นะคะ นี่ อันนี้นะคะเป็นระยะเกียร์ถอย เห็นปะ นี่ มีจอบอกนะคะ นี่ นี่เกียร์ธรรมดา ซึ่ง 2 3 นี่ ปรับได้ 3 เกียร์ 4 เกียร์ 4 เกียร์นะคะ นี่นะ เกียร์ออโต้4 speed นี่นะคะ นี่อ่ะใส่ถอยดิ นี่ มีจอถอยให้ด้วยนะคะ จอถอยนี่เขาใส่มาให้ อันนี้อารมณ์เหมือน park sensor ช่วยมีเสียงเตือน โอเคนะคะ คันนี้ โห ภายในยังขนาดนี้แล้ว ห้องเครื่องจะขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เป็น 4 สูบ DOHC 16 วาล์วนะคะ รหัสเครื่องยนต์ A2AZ-FE นะคะ ตัวนี้ให้กำลังสูงสุดที่ 160 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 221 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เนี่ย โอ้โห เครื่องนะคะเนาะ แรงม้าเยอะนะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเนาะ ตัวนี้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 9.1 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะคะ คันนี้ก็คือความจุถังน้ำมันจุกๆไปเลย เป็นรถ SUV ขนาดใหญ่นะคะ อยู่ที่ 72 ลิตรนะคะเนาะ ตัวนี้นะคะเนาะ ไฟหน้าเป็นแบบซีนอนด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟหน้าซีนอนแล้วพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้เดี๋ยวน้องมิ้นจะขัดให้อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ มีโช้คค้ำให้นะคะ ไม่ต้องแบบดันนะคะ แล้วก็โดยทั่วไปโดยรวมๆนะ ดูสิน็อตไม่ขยับ เจ้าของรักษาดีจริงๆอ่ะ นางฟ้าว่ะ พูดจริงๆว่ารถรุ่นนี้นะคะ ปีขนาดนี้ปี 52 เนาะ ปีนี้ก็ปี 65 แล้วอะรักษาได้ขนาดนี้นะคะ เหมือนคนหุ่นดีอะค่ะ รักษาหุ่นตัวเองได้โคตรดีเลยนะ ตัวนี้นะคะ TOYOTA HARRIER นะคะ หรือว่า Lexus ในอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะ นี่ว้ายพร้อมหาเจ้าของใหม่แล้วค่ะ ในราคาแค่เพียง 499,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้น 11,000 บาทนะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าดูจากใน YouTube หรือว่า Facebook มานะคะ แล้วถ้าอยากจะมาซื้อเงินสดตัวนี้ บอกเลยว่ามีโค้ดส่วนลดให้ 10,000 บาทย้ำนะคะ ลูกค้าถ้าดูใน YouTube หรือว่า Facebook มีลดให้ 10,000 จากราคาป้ายนะคะ จะเหลืออยู่ที่ 489,000 บาทนะคะ ซื้อสด ถามว่าซื้อดูอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ไหม ซื้อได้นะคะ ลดให้ 10,000 บาท แถมรถสไลด์ไปให้เลย ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพนะคะ ฟรีส่งรถสไลด์ แต่ถ้าก็อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มันต้องไปต่อรบกวนลูกค้าออกค่าใช้จ่ายเองนะคะ เพราะว่าแต่ละจังหวัดค่าใช้จ่ายไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ฟรีค่าส่งไปเลยค่ะเนาะ TOYOTA HARRIER นะคะ 240G นะคะเนาะตัวนี้พร้อมหาเจ้าของใหม่แล้ววันนี้ค่ะ